เอาละในเวลาเข้าเกม เย้ยทำไมเข้าเกมมาแล้วกลายเป็นหน้านี้แถมยังกดออกไม่ได้เย้ย Qingyi Qingyi ฟื้น นี่เราอยู่ไหนอะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดูเหมือนจะเป็นหอคอยเลยอะ พอก่อนผมล้อมาหลายเรื่องแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งช่องผมต้องบินแหละเอาละวันนี้ภารกิจของผมคือผมกับยายจะลุยหอคอยนี่สามสิบชั้นเพื่อพิสูจน์ว่า Qingyi คือรักแท้ อะไรอ่ะใครใส่รูปผิดเอาใหม่เอาใหม่เพื่อพิสูจน์ว่า Qingyi คือรักแท้ผมผมจะได้ไม่โดนสบประมาทอีกซึ่งไอหอคอยเนี่ยมันเตือนเราด้วยนะว่าอย่าชะล่าใจแล้วมาดูกันว่าผมจะนำพา Qingyi ไปสู่ชั้นที่หนึ่งร้อยได้ไหมโดยไม่ใช้ตัวละครอื่นเลยนอกจากสามตัวนี้และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของผมกับ Qingyi สู่ชั้นที่สามสิบ เอาละมาที่การเตรียมตัวก่อนเลยแน่นอนว่าคอนเซ็ปต์ของผมยังคงเป็น Qingyi ดี พี เอส เหมือนเดิมแล้วให้เซตเป็นคนแจกโล่ตามด้วยนิโคเป็นคนลดเกราะเอาล่ะผมจะอธิบายหอคอยร้อยชั้นนี้แบบสั้นๆนะถ้าเลือดของเราลดชั้นต่อไปเลือดจะไม่รีในส่วนของชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้านั้นง่ายมากวันแรกผมจบได้ภายในไม่กี่นาทีเลย จนมาถึงชั้นที่ห้าชั้นที่เป็นบอสต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ขวาล่างนี่ผมกดผิดแบงบูสองตัวนะเดี๋ยวหาว่าผมโกงก็ถ้าให้รีวิวบอสตัวแรกของหอคอยร้อยชั้นแล้วก็ถือว่าไม่ยากสบายๆชนะได้ภายใน run เดียว ซึ่งทุกๆห้าชั้นจะมีการขยับ rank ตอนนี้ผมเป็น Silver แล้วเนื่องจากชั้นที่หนึ่งถึงห้านั้นง่ายในวันที่หนึ่งนี้ผมเลยเล่นต่อชั้นหกถึงชั้นสิบเลยแล้วด้วยความที่ชั้นหกถึงชั้นสิบนั้น monster นั้นเป็นใจทุกตัวนั้นแพ้สายฟ้าหมดเลยก็เลยเป็นอันว่าผ่านมาเจอบอสชั้นที่สิบโดยที่เลือดไม่ลดเลยสักหยดหรือลดวะถ้าให้รีวิวบอสชั้นที่สิบก็ถือว่าไม่ยากใครมีทีมสายฟ้านี่น่าจะสบายๆเลยง่ายเกินก็ยากกว่านี้ Qingyi ผมได้ไปต่อ เช้าอันสดใสกับการเลื่อน rank จาก Silver เป็น Gold แต่ก็ต้องมาหดหู่การที่ต้องรู้ว่ามอนจากชั้น สิบเอ็ดถึงสิบห้า ต้านไฟฟ้า ซึ่งเดิมทีบอสมันมี buff ของตัวเองอยู่แล้วลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมาบวกกับการที่มอนต้านไฟฟ้าอีกทำให้ Qingyi ทำ damage ได้น้อยลงและ stun ได้ช้าลง ซึ่งจะทำให้ผมตีมอนไม่เข้าเลยสักนิดเดียวแต่ถามว่าผมกลัวไหมไม่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อกว่าจะตายแต่ละตัวและในที่สุดก็มาถึงชั้นที่สิบห้าบอสปอมเปคือโดยพื้นฐานแล้วบอสปอมเปเป็นบอสที่ Qingyi เกลียดที่สุดมากอยู่แล้วการต่อสู้กับบอสปอมเปจึงกลายเป็นหนังชีวิตตีมันไม่เข้าเลย ปกติ Qingyi ผม ulti ทีเป็นแสนนี่ลดเหลือสี่หมื่น สามหมื่น หลังจากจบบอสปอมเปได้นี่ผมต้องพักเลยไม่ไหวจริงๆรอผมไปกี่รอบก็ไม่รู้คือต้องพูดว่าตั้งแต่ชั้นที่สิบห้าหรือว่าบอสปอมเปเนี่ยจนไปถึงชั้นที่สามสิบที่ผมจะไปถึงเนี่ยมอนมันเลเวลเจ็ดสิบทุกตัวแล้วหลังจากนี้ในด่านที่สิบหกถึงสิบเก้านั้นสำหรับผมถือว่ากลับมาสบายๆอีกครั้ง ซึ่งศัตรูในรอบนี้จะเป็นพวกของพอลชาหรือว่าแก๊งฟ้าไทยโจนเรซซิ่งและเหตุผลที่มันง่ายเพราะว่าศัตรูที่เป็นเงาส่วนมากมันจะถอดแบบมาจากตัวละครหรือว่าตัวที่เป็นคนใช่ไหมมันก็จะ stun ง่ายกว่ารวมไปถึงชั้นสุดท้ายอย่างบอสอีเจนแหม่ไม่ได้เรียกชื่อนี้นานคิดถึงจริงๆก็อย่างที่ผมบอกว่าบอสอีเจนเป็นบอสตัวละครที่แบบเป็นรูปร่างของคนทำให้ stun ได้ง่ายขึ้นแล้วตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะบอสอีเจนเป็นบอสที่สู้มันที่สุดในตั้งแต่เกมเปิดมาละยกนิ้วให้เลยเอาไปหนึ่งนิ้วใครไม่ผ่านอีเจนก็หลบบ่อยๆแค่นั้นแหละ ดูมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่ไปชั้นสามสิบเพื่อจะพิสูจน์ Qingyi เฉยๆอย่างนั้นเหรอใช่แล้วก็ไม่เพราะว่าของรางวัลชิ้นสุดท้ายอยู่ที่ชั้นสามสิบยังไงล่ะจริงๆคุณเล่นถึงแค่ชั้นยี่สิบห้าก็พอนะไม่ต้องมาถึงนี่หรอกมันเป็นแค่รูปโปรไฟล์และด้วยความที่เคลียร์ชั้นที่สิบหกถึงยี่สิบไววันนี้ผมก็เลยจัดอีกยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าไปเลยซึ่งบอสในชั้นของยี่สิบห้านั้นผมได้ไปจัดการในไลฟ์ของผมโชว์ให้ทุกคนดูแบบสดๆไปเลยว่าแค่ Qingyi ก็สามารถผ่านมาชั้นยี่สิบห้าได้แบบสดๆอ่ะซึ่งความยากของไอ้บอสคู่นี้คือมันล้ำกันไม่หยุดเลยพอคนหนึ่งตายมันชุบพอมันชุบแล้วมันก็เกิดใหม่วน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 อยู่อย่างนั้นแต่เนื่องจากผมผ่านประสบการณ์อันโหดหินอันยากลำบากจากบอสปอมเปที่ต้านไฟฟ้ามาแล้วเรื่องแค่นี้สบายสบายนั่นจึงทำให้ผมพิสูจได้ว่า Qingyi เฉยๆไม่มีตัวละครอื่นเลยนอกจากเซตกับนิโคสามารถผ่านมาชั้นยี่สิบห้าได้เพื่อรอดรางวัลทั้งหมดไม่มีข้อกังขาทั้งสิ้นห้ามเถียง หลังจากนี้แหละคือของจริงจริงๆยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดผมก็เล่นในไลฟ์นะแต่เอามาลงในวันที่สี่เลยจะได้จบทีเดียวหลังจากชั้นยี่สิบหกเป็นต้นไปการโจมตีของ monster ทุกตัวที่ปกติจะมีบอกว่าแสงสีเหลืองแสงสีแดงให้เราป้องกันหรือ parry หรือว่า dodge ที่นี่ไม่มีอีกต่อไปแล้วยิ่งผมอยู่ที่นี่นานผมยิ่งรู้สึกได้ถึงอะดรีนาลีนที่สูบฉีดทำให้ผมนึกถึงวันๆนั้นแสนหอมหวาน yeah! แทนที่จะเป็นความทรมานที่เราต้องตายซ้ำตายซากแต่กลับเป็นความเสพติดซะมากกว่าโดยเฉพาะชั้นยี่สิบแปดไอหมานี่มันต้านไฟฟ้ายิ่งกว่าปอมเปไอหมานี่ผมซัดอยู่กับมันสามชั่วโมงใน stream ก็ยังไม่ชนะแล้วคิดว่าผมตาย สี่สิบห้าสิบรอบจะทำอะไรผมได้อย่างนั้นเหรอรู้ไหมว่าผู้เล่นเกมโซมี passive ลับยิ่งกูตายเยอะเท่าไรกูยิ่งแข็งแกร่ง
Get them out of your way. If along the way's a little sacrifice. Get them out of your way. Don't melt in the world, find your way.
ในส่วนของชั้น ยี่สิบเก้า และชั้น สามสิบ นั้นถือว่ากลับมาสบายๆอีกครั้งหนึ่งในส่วนของชั้น ยี่สิบเก้า อาจจะมีงงนิดหน่อยเพราะว่าเป็นมอนใหม่ผมคิดว่านะก็เลยต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งในการเรียนรู้ท่าของมันนิดหน่อยพอรู้ท่าแล้วก็นุ่มนิ่มและในที่สุดเราก็มาถึงชั้นสุดท้ายชั้นที่ สามสิบ พร้อมกับทีมเดิมที่เราใช้มาตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวชั้น สามสิบ มันง่ายไปก็เลยลดเลือดหน่อยเอาจริงผมคาดหวังนะว่าชั้น สามสิบ บอสจะเก่งกว่านี้แต่กลายเป็นว่าเฉยๆมันก็ได้มันก็เก่งแหละแต่มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเจอไอหมานี่เข้าไปขนลุกไปหมดแล้วถ้าให้รีวิวบอสชั้นที่ สามสิบ ความยากจะอยู่ที่เฟสสองของบอสค่อนข้างที่จะตีรัวแต่ว่าสามารถเดาทางได้ง่ายอาจจะเพราะมันตัวใหญ่เวลามันออกท่าก็เลยดูเทอะทะก็เลยคว้าชัยชนะมาได้อย่าง easy เอาละหน้านี้คือหลักฐานที่ผมบอกว่าผมใช้ Qingyi แต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สามสิบจริงๆคุณจะเห็นได้ว่าเลือดตัวละครผมนั้นไม่หลีทีนี้ไม่มีใครว่าผมได้แล้วนะว่าผมนอกใจยายโบกหมดนะโบกหมดเอาละครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วดาวเด่นสำหรับหอคอยสามสิบชั้นก็คือหมา ครับสวัสดีครับคุณหมาคิดเห็นอย่างไรกันที่คุณทำตัวอย่างนี้ใส่ผู้เล่นครับไอ้โง่เอา Qingyi มาทำไมอ้าวพูดงี้มึงจะเอาเปล่าไอ้แม่งเอ้ย
やめてよ。
ก็จบไปแล้วกับคลิปต่อยหอคอยร้อยชั้นมาที่ชั้น สามสิบ คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในคลิปเพื่อเธอเพื่อพิสูจน์ว่าผมกับ Qingyi ยังรักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิม ทีนี้ก็มีใครมาว่าผมแล้วนะว่าผมนอกใจยายแล้วก็พูดดักไว้ก่อนเลยเผื่อมีคนแบบว่าพี่พี่ไต่ให้ถึงชั้นร้อยดิพี่ไม่ไต่โว้ยผมแค่เล่นเพื่อพิสูจน์ว่า Qingyi กับตัวละคร rank A อีกสองตัวสามารถจบหอคอยชั้นสามสิบแล้วรางวัลทั้งหมดได้โดยไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยซึ่งพอผมผ่านหอคอยนี้ได้แล้วก็ไม่มีคอนเทนต์ไหนที่ Qingyi ของผมผ่านไม่ได้อีกแล้วนี่ก็จะพิสูจน์ได้ว่าพลังแห่งรักอะพลังแห่งรักแท้มันมีเอาจริงๆนี่มันก็ผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้แล้วมั้งที่ผมเปิดตัวกับ Qingyi แล้วในในมีบีก็จะมาในช่วงปีใหม่นี้ด้วยมันก็จะเป็นเวลาสมควรเลยที่เราจะต้องต้อนรับสมาชิกใหม่กับครอบครัวและแน่นอนเรื่องนี้ผมปรึกษา Qingyi แล้ว Qingyi อนุ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยลืม
Zero zero oh no. I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.